อย่ามาลาสินกอ่อน ก้อยตับคือเขาพี่น้อง อืม ก้อยตับก็แค่กันมาเนี่ย สวัสดีจ้าพี่น้อง พามากินข้าวมื้อนี้ ก้อยตับคือเก่าพี่น้อง ก้อยตับร้อยเลียดสดคือเก่ามา เปิดของมักพี่น้อง ดู ก้อยตับโอ้ยเสียบคักพี่น้อง เทบ่ได้หลายมันสิหล่นจาน ตับตับตับ ตับตับพี่น้อง ตับหลายๆมาพี่น้องปองไปสุขูทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมาเด้อ กินก้อยลอยเลียด เข้ากันหนึ่งไม่ไหมพี่น้องเต็มติ๊บเลย เห็นไหม ผักกับพี่แหละพี่น้องมื้อนี้ได้มักมะละขี้นกมานำ นี่ กระบอกทั่ว ทั่วพี่น้อง มา จับคนหนึ่ง อืมอืมนี่หมูพริกเกลือพี่น้อง แซ่บครับ เจ็บไปจะพี่น้อง เจ็บตับ อย่ามาลาสินกอ่อน ก้อยตับคือเขาพี่น้อง อืม อืมตับพี่น้อง ก้อยตับก็แค่นี้มื้อนี้ อืม ตับพี่น้องตับ สุดตับ สุดตับอย่างเดียวพี่น้อง ตับลอยเลียด อืม ข้าวเที่ยงกันไปพี่น้อง เอาที่เผาข้าวมากินน้ำกันเด้อ ข้าวเที่ยง ก้อยเที่ยงไหมพี่น้อง ตับเด็ดไงสดๆพี่น้อง เดี๋ยวกัดแซ่บเนี่ย อืม เหมือนตับพี่น้อง อืม ตับกับสามสิบเจ็ด ตัวนี้หวาน ตัวขาวมันหวาน อืมอืม อืมพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนะ มักคัก กินหยังก็บ่คือก้อยพี่น้อง อืม ขอบคุณคนที่เขามาสนับสนุนเขามาคอมเมนต์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า